สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในประเด็นหัวข้อที่ว่า เขาจะรัก และซื่อสัตย์กับคุณตลอดไปไหมนะคะ ถ้าหากว่า รัก ได้ครองรักกันสุขสมหวังแล้ว เขาจะรักและซื่อสัตย์กับคุณตลอดไปไหม อันนี้ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะจะสถานะโสดที่กำลังจะมีความรักหรือคนคุยกันหรือคนมีประเด็นก็ได้ เรากำลังถามว่า ถ้าเราวันใดได้ครองคู่กันแล้วเนี่ย เขาจะรัก และซื่อสัตย์กับเราตลอดไปไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ มาค่ะ เรามาดูกันดีกว่า The Devil Devil ขึ้นมาเลยเหรอ 8 เหรียญ Queen of Wands นะคะKnight of Cup 10 เหรียญเหมือนว่า ชะตาตัวคุณเองเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนค่อนข้างจะ เจ้าอารมณ์สักนิดนึงเนาะ อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ขยัน ขยันและหาเงินเก่ง เป็นคนที่อาจจะเป็นผู้นำ เป็นผู้บริหาร หรืออาจจะเป็นหัวหน้า เป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้ที่ทำงานหาเลี้ยงดูคนในครอบครัวเนาะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานในทุกๆอย่างในชีวิตของคุณที่คุณได้รับมอบหมายแล้วแหละ แต่โดยในความรักเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมักจะเจอแต่รักที่หลอกลวง เจอแต่รักที่มันเป็นรักสามเศร้า เป็นเมียน้อย เป็นสามีน้อย เป็นคนในความรัก ถูกหลอกให้รัก ถูกหลอกให้เปย์เงินอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้รับความจริงใจจากใคร ไม่ว่าคุณจะพยายามทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ ให้กับคนของคุณมากขนาดไหนก็ตาม แต่เหมือนว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณก็มักจะเจอแต่รักที่มันถูกหลอกลวง รักที่มันมีแต่ปัญหา รักที่มันมีแต่ความไม่ชัดเจน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า หวั่นใจด้วยว่าปัจจุบันนี้คุณอาจจะมีรักครั้งใหม่เนี่ยกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คืออาจจะเป็นคนที่ เคยมีประเด็นกันแล้วก็เป็นได้นะคะ แล้วพยายาม take action กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง หรือคุณอาจจะเจอกับรักคนใหม่จากต่างถิ่นแดนไกล แล้วก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เคยให้คำสัญญาไว้ว่า เมื่อพร้อมแล้วนะจะมาเจอกัน จะมาหากัน จะมาแต่งงาน จะมาอยู่ด้วย จะเป็นร่วมเป็นครอบครัว แต่ในที่นี้ด้วยระยะเวลา ด้วยระยะทาง และด้วยวัยที่มันแตกต่างกันเนี่ย มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าแล้วรักที่เราจะครองคู่กันไปเนี่ย เราจะครองคู่กันแบบว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุขไหม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยค่ะ สุขสมบูรณ์ไปได้ตลอดไหม หรือว่า ฉันจะต้องเจอแต่วิบากกรรมรักสามเศร้า รักที่ถูกหลอกลวงอีกหรือเปล่า คือในความรู้สึกของคุณนะโอเค รักที่มันกลับเข้ามาก็ดี รักครั้งใหม่ก็ดี หรือรักที่เขากลับเข้ามา take action หาคุณก็ดี พยายามที่จะมาเข้ามาเริ่มในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งก็ดีเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึก ลังเลใจอยู่สองทางเนาะ ทางหนึ่งคือ เอ๊ะ จะได้เป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ไหมนะ ด้วยตัวคุณเองอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีภาระครอบครัวเยอะด้วยเนาะ คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับครอบครัวหรือวิถีชีวิตคุณได้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันคือคุณก็หวังในใจนะว่าอยากจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์น่ะ สุขสมบูรณ์ อยู่กันพ่อแม่ลูกหลาน อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะ หรืออาจจะมีกิจการกงสีร่วมกันก็ได้ หรือมีอสังหาริมทรัพย์ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม หรืออีกในหนึ่งคุณก็อาจจะกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหม เป็น The Devil อะค่ะ เป็นรักที่ถูกหลอกลวง เป็นรักที่ถูก เหมือนกับหลอกให้เป็นเมียน้อย อะไรประมาณนี้เนาะ รักที่ไม่ชัดเจน หรือกลัวว่าจะถูกใครทำคุณไสยมนต์ดำอะ แย่งเอาคนรักทำให้ผิดหวังไปอีกหรือเปล่า ซึ่งคุณอาจจะเพิ่งเจอเรื่องราวเหล่านี้มาก็เป็นได้เนาะ พอไพ่ขึ้น The Devil เป็นตัวนำมาเลย แต่ทีนี้เราก็จะมาดูว่า คนที่เนี่ยเข้ามามอบรักให้คุณในครั้งเนี้ย หรือคนที่คุณกำลังเปิดประเด็นคุยกับเขาคบกับเขาอยู่เนี่ย ที่สุดแล้วถ้าเกิดมีการครองคู่เป็นครอบครัวแล้วเขาจะรักและซื่อสัตย์และอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขไปได้ตลอดรอดฝั่งไหม คุณก็คิดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะว่าไพ่จะตอบว่าอย่างไรนะ 5 ดาบ 2 ไม้เท้า The Judgment นะคะ เด็กถือไม้และ The Lover เขาบอกว่า ในความสัมพันธ์หรือในชีวิตรักของคุณเนี่ยที่มันเจอแต่วิบากกรรมในเรื่องของ รักที่ผิดหวัง รักที่เจ็บช้ำน้ำใจ รักที่มีแต่ มีแต่ความสูญเสียความรู้สึกอะสูญเสียทุกอย่างอะ เขาบอกว่า รักแบบนั้นคือรักในอดีตที่มันจบบ่วงกรรมตรงนั้นไปแล้วแล้วมันเป็นวิบากกรรมที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ว่าคุณไม่อยากจะเจอรักที่มันไม่ดีรักที่มันผิดหวังรักที่มันถูกหลอกลวงนะเพราะชะตากรรมของคุณบอกว่าก่อนที่คุณจะได้เจอรักแท้กับใครสักคนหนึ่งคุณจะต้องผ่านวิบากกรรมตัวนี้มาก่อนเท่านั้นถ้าคุณไม่ผ่านวิบากกรรมมาคุณจะไม่มีวันได้สุขสมหวังในเรื่องของความรัก พูดง่ายๆว่าก่อนที่คุณจะได้เจอรักแท้คุณต้องเจอรักกรรมรักคู่กรรมมาก่อนนะคะ จะคู่กรรมกี่คนในอดีตก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องผ่านจุดนั้นมาจุดที่เสียใจจุดที่ล้มเหลวจุดที่มันย่ำแย่ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักมานะคะ แล้วเมื่อคุณผ่านมาถึงจุดนั้นจนจบสิ้นบ่วงกรรมแล้วเนี่ยถ้าตามหน้าไพ่ก็เหมือนกับว่า รักครั้งใหม่ที่เข้ามาหาคุณในครั้งเนี่ยคือ มันคือจุดเริ่มต้นในความรักที่เป็นรักที่มั่นคงรักที่เอาใจใส่กันรักที่จะมีความรักที่ผูกพันเหนียวแน่นต่อกันนะคะ จะไม่ใช่รักแบบเดิมเพราะแบบเดิมที่เคยถูกหลอกลวงหรือผิดหวังเนี่ยมันจบสิ้นวิบากกรรมจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ โอ้ย แล้วอย่างไรต่อเอ่ย หนึ่งดาบ นะคะ ราชาไม้ The Moon เห็นไหม คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ของคุณนะคุณกลัวนะคุณหวาดกลัวว่า เขาจะจริงจังเขาจะมั่นคงกับคุณจริงไหมคำสัญญาที่เขาให้คุณนะเขาจะหลอกลวงคุณหรือเปล่ามันจะเป็นแค่คำโกหกไหมคุณมีแต่กำแพงที่กั้นเอาไว้นะเวลานี้เพราะคุณก็หวาดกลัวไม่ค่อยแน่ใจคุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งๆในความสัมพันธ์3ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีประเด็นแบบว่า <laughs> ชิงรักหักสวาทกันหรือก่อนหน้านั้นอาจจะมีประเด็นแบบว่า คนขัดขวางในความสัมพันธ์ คนที่อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออาจจะมีบุคคลที่3 4 5 6 7นะก็แล้วแต่ แล้วคุณก็อาจจะไปเจอคนที่มันเรื่องมาก มันก็เลยทำให้ความรักมันไม่เคยสมหวังเลยแต่เขาบอกว่ารักครั้งใหม่ที่เข้ามาครั้งนี้มันจบวิบากกรรมฝั่งนี้ไปหมดแล้วนะ จบวิบากกรรมในเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วนะคะ The Strength Nine of Cups นะคะ Queen of Pentacles 3 ดาบคุณน่ะคงจะไปเจอกับคนที่เจ้าชู้มา เจ้าชู้ระดับตัวพ่อนี่เองนะคะเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ทุกข์เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาว่าชะตามันถึงจุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ จุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วคนรักที่เข้ามาหาคุณใหม่ครั้งนี้มันจะมาเปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตคุณเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตของคุณอย่างไร จะสุขสมหวังไหม มา ที่สุดแล้วความรักที่เข้ามาครั้งใหม่เนี่ยที่จะมาเปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตของคุณเนี่ยมันจะซื่อสัตย์และจริงใจกับคุณไปอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าไหมคะ เด็กถือไม้8เหรียญ เด็กถือเหรียญ5ถ้วยนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะเขาคนนั้นก็เป็นคนที่เคยผ่านความล้มเหลวในชีวิตและอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจะมีประเด็นกับคุณไปนะคือประเด็นดราม่ากับคุณไปสดๆร้อนๆโดยที่เขาเป็นฝ่ายผิดก็เป็นได้นะคะ และในที่นี้เขาบอกว่ามันจะมีการ take action ในความสัมพันธ์มีการกลับเข้ามาในความสำคัญมีการติดต่อเข้ามาในความสัมพันธ์และจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนระหว่างคุณกับเขาจะมีการครองคู่สี่ไม้เท้านะคะ จะมีการครองคู่มีการสุขสมหวังในความรักพร้อมด้วย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีบุตรหรือทั้งสองฝั่งเคยมีบุตรมาแล้วก็จะได้ก็ทั้งสองฝั่งนะบุตรก็เป็นบุตรอภิชาติบุตรเนาะ การเงินก็ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยนะคะKing of Cup เขาก็ไม่ได้มีใครนะคะ เขาก็ มีพร้อมสร้างฐานะสร้างอะไรพร้อมทุกอย่างละก็ยังไม่ได้มีใครเหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะแน่นอนที่สุดคนที่จะมาแต่งงานครองคู่กับคุณน่ะคือคนรักในอดีตชาติของคุณหรือคนเก่าที่เคยมีประเด็นมีปัญหากับคุณนั่นแหละค่ะ ย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะเป็นคนที่ต่างวัยต่างถิ่นต่างฐานต่างเชื้อต่างชาติต่างศาสนาจากคุณนะคะเขาจะเดินทางไกลมาหาคุณคุณกับเขายังไงก็คือคู่ที่จะต้องจรไปจรมาอยู่ด้วยกันยังไม่มีทางที่จะหลุดออกจากกันได้ โชคชะตาผลักไปให้เรียนรู้แบบทดสอบแล้วก็ผลักกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แค่ไปเรียนรู้ความรู้สึกเฉยๆนะคะความรู้สึก ว่า ถ้าคุณจะครองรักกันจริงๆคุณต้อง เรียนรู้แบบทดสอบความเจ็บปวดความเลิกเอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบเนี้ยให้ผ่านตรงนั้นก่อนแล้วจึงจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เหมือนโชคชะตาจะทำให้คุณเป็นแบบนั้น และตัวคุณและตัวเขาต่างก็มีความมั่นคงต่อกันนะคะมีความมั่นคงในการที่จะรอกันแน่นอนที่สุดนะคะเมื่อเขาตัดสินใจได้แล้วเขาจะรุดหน้ามาหาคุณนะคะ รุดหน้ามาแต่งงานกับคุณและก็ คุณและเขาเนี่ยคือคู่กันจริงๆนะ ควีนกับคิงนะคะราชากับราชินีไม้เท้ามีลักษณะคล้ายๆกันนะคะทำงานเก่งเหมือนกันมีความรับผิดชอบในครอบครัวหรือเป็นเสาหลักของครอบครัวเหมือนกันมีความมั่นคงมีความรับผิดชอบสูงมีความหนักแน่นในความรักความรู้สึกเหมือนกันนะคะที่สำคัญที่สุดคือ คุณและเขานะคะจะได้แต่งงานของคู่กันนะคะแต่งงานของคู่กัน ไปจนแก่เฒ่า ไปจนแก่เฒ่านะคะเพราะสังเกตว่าหน้าไพ่ตั้งแต่ชุดนี้ไม่มีเรื่องของรักสามเศร้าโผล่ขึ้นมาเลย มีแต่ความที่ว่า เมื่อเขามั่นคงในการงานการเงินแล้วเขาจะรุดหน้ามาหาคุณเขารู้ว่าคุณรอเขาอยู่และเขาก็รอคุณเช่นเดียวกันไม่ได้มีใครใหม่นะคะที่สุดแล้วคุณและเขาเนี่ยก็จะได้แต่งงานสุขสมหวังนะคะไม่ต้องห่วงเขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยล่ะค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเพียงแต่ว่าคุณนั่นแหละค่ะอาจ จะยังรู้สึก งองงแงงแงงเองนะ ชูดาบรอเขาเองซะมากกว่าแต่ตัวเขาเนี่ยหลังจากแต่งงานกับคุณแล้วเขาก็ไม่มีใครนะเขาไม่มีใครอีกแล้วนะคะสองไม้เท้าเตรียมรอรับการติดต่อสื่อสารของเขามาได้เลยนะคะคุณจะได้อยู่อย่าง เศรษฐีนีด้วย คือเขาจะสร้างความมั่นคงในด้านของการเงินให้คุณนะคะหรือตัวคุณเองอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปกับเขาไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือไม่เขาก็อาจจะโยกย้ายถิ่นฐานจากต่างถิ่นต่างแดนนะมาหาคุณก็ได้ด้วยคุณกับเขาเนี่ยเป็น True Love นะเป็นคู่รักในอดีตชาติแน่นอนที่สุด ถ้าตามหน้าไพ่ชุดนี้ไม่มีเรื่องของรักสามเศร้าเลยเขาจะทั้งรักทั้งหลงคุณและอยู่กับคุณ เขาเรียกว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะใช่ปะ แม่หมอพูดถูกใช่ไหมอยู่กันจนแก่เฒ่าอะค่ะประโยคนี้พูดง่ายกว่า <laughs> อยู่กันจนแก่เฒ่านะคะอยู่กันอย่างมีความสุขครอบครัวมีความสุขฐานะการเงินก็มั่งคั่งมั่นคงดีนะคะก็ไม่ต้องห่วงนะเขาจะรักและซื่อสัตย์กับคุณไปจวบจนแก่เฒ่าเลย นะ มีความสุขบริบูรณ์ทุกอย่างหลังจากอยู่ด้วยกันแล้วเพราะผ่านวิบากกรรมความทุกข์มาเรียบร้อยแล้วไงโอเคค่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่กันไปได้เลยเนาะสุขสมหวังนะคะ ถ้าเขากลับมาอีกครั้งก็เปิดรับนะคะเปิดรับถ้าคุณรู้สึกว่ารักเขาจริงแล้วรู้ว่าเขาคือเนื้อคู่คุณก็เปิดรับค่ะเพราะคุณจะได้แต่งงานกับเขาอยู่กับเขาจนแก่เฒ่าอย่างมีความสุขมีลูกหลานบริวารที่มีความสุขนะ The World สุขสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะ อ่ะตามนี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ